สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ BAB Talk Bangkok Art Biennale นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศาลาการเปรียญ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ พระราชเวที ผู้ช่วยเจ้าวาด ผมอยากจะ ขอความกรุณาให้ ท่านได้เล่าประวัติความเป็นมาของ ศาลาการเปรียญแห่งนี้ครับผม
เจริญพรท่านอาจารย์อภินันท์นะ ก็วันนี้ อาจารย์ได้ มาที่ศาลาการประเรียนแห่งนี้ความสำคัญของศาลาการประเรียนนี่เก่าแก่ เป็นอาคารหลังแรก ของวัดโพธาราม
ครับ
สมัยอยุธยา
ครับ
วัดโพวัดโพเนี่ยสร้างมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา สันนิษฐานกันว่าราวรัชกาลพระเพทราชา แล้วก็ พระอุโบสถเดิมของวัดโพธารามคือตรงบริเวณศาลาการประเรียนนี่แหละแต่เดิมเป็นพระอุโบสถ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นวัดเล็กๆที่หยอกอยู่นอกเมืองกรุงศรีอยุธยาเรียกว่าอยู่เมืองธนบุรี
ครับ
ศรีมหาสมุทร พอรัชกาล สมัยธนบุรีเนี่ย ก็ มีสถานะเป็นพระอารามหลวงแต่ว่าเรียกว่าอยู่คนละฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ ครับ
ต่อมาเมื่อรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย สถาปนา วัดโพธารามแล้วก็ มีการปฏิสังขรณ์ใหญ่ แล้วก็ยกเป็นพระอารามหลวงประจำรัชกาลที่หนึ่งนี่ก็มี การปฏิสังขรณ์ใหญ่ท่านย้ายพระอุโบสถ
อืม
ไปอยู่ที่บริเวณหน้าวัดด้านตะวันออก
ครับ
ส่วนอุโบสถ เดิมเนี่ย ก็แปลงเป็นศาลาการประเรียน เพราะอุโบสถหลังเนี้ย
ครับ
หรือศาลาการประเรียนแห่งนี้เนี่ย หันหน้าลงแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับผมครับ
ตามขนบโบราณเนี่ยก็จะหันหน้าลงทางสัญจรคือแม่น้ำลำคลอง
ครับผม
ศาลาการประเรียนหรือโบสถ์เดิมเนี่ยก็จะตรงกับวัดแจ้งหรือวัดอรุณ
ครับ ครับ
เมื่อมีการปฏิสังขรณ์ใหญ่ในรัชกาลที่หนึ่ง ก็แปลงเป็นศาลาการประเรียน อยู่ต่อมาถึงรัชกาลที่สามเนี่ยก็มีการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ ก็มีการขยายพระอารามนะอาคารแต่ละหลังเนี่ย ว่ารัชกาลที่สามซ่อมเกือบทั้งหมด ศาลาการประเรียนแห่งนี้ซึ่งมีสถานะเป็น ศาลาซึ่งก็ได้รับการขยาย
ครับผมครับ
ขยายขึ้นเดิมเนี่ยเขาบอกว่าพื้นเป็นไม้กระดาน
ครับ
เขาท่านก็ถมแล้วก็ ปูพื้นเป็นหินนะ
ครับ
แล้วก็ขยายปีกออกไปโดยรอบทำให้อาคารนี้ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ ในการ ปฏิสังขรณ์ครั้งนั้นเนี่ยก็มีการ เรียกว่าเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนัง ด้านบนคอสอง เรียกว่าด้านหน้าด้านหลังมุกโถงด้านหน้าด้านหลัง
ครับผม
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวนิริยกถาเป็นเรื่องนรก
ครับผมครับ
นรกขุมต่างๆแล้วก็เรื่อง
ครับ
เปรต
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องเปรต เรื่องอบายภูมิ
ครับผม
คนตายไปแล้วไปเกิดเป็นเปรตเป็น สัตว์เดรัจฉานหรือไปตกนรกอะไรอย่างเงี้ยท่านเขียนเป็นการสอนให้คนได้เข้าใจถึงเรื่องบุญกรรมนะ
ครับ คือก่อนก่อนคนที่จะเดินเข้ามาเนี่ยต้องต้องเห็นครับผม
ต้องเห็นเห็น เห็นภาพเปรตนอนตัวยาวๆหรือภาพนรกภูมิขุมต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นการสื่อสอนพระพุทธศาสนา
ครับ ครับ
ส่วนสวรรค์เนี่ยจะไปเขียนที่พระอุโบสถ
อ๋อครับผม
กับที่วิหารพระนอน
ครับ
นะเป็นสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นไตรภูมิ
ครับผม
เชื่อมโยงกัน แล้วก็ สิ่งสำคัญในศาลาการประเรียนนะ ที่มีความสำคัญก็คือมีพระ ประธาน
ครับผม
ซึ่งเป็นพระประธานดั้งเดิม เป็นพระประธานดั้งเดิมคู่มควัต
ครับผม
สมัยวัดโพธารามเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ
ครับผม
ศิลปะอยุธยาซึ่งมีความงดงามมากนะ
ครับผม
ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นคติ คำว่าโพโพธิหรือโพธาราม นะก็ เป็นเรื่องราวของการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า
ครับ
นะอันนี้ก็ท่านก็เลยทำเป็นปางสมาธิเป็นพระประธานหันหน้าไปทางแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อครับ ครับผมครับ
แล้วก็ มีพระนาม ซึ่งรัชกาลที่สี่ถวายไว้ว่าคือพระพุทธศาสดา
ครับผม
มหากรุณาธิคุณสุนทรธรรมทานบุราณสุคตบพิตรอันนี้ก็เป็นพระนามที่รัชกาลที่สี่มาถวายในภายหลัง แล้วก็ด้านนอกเนี่ยด้าน มุกโถงด้านด้านหลังเนี่ยซึ่งหันไปทางตะวันออก
ครับผม
มีพระพุทธรูปยืนองค์หนึ่ง
ครับผม ครับผม
เป็นพระพุทธรูปที่หล่อขึ้นใหม่เป็นศิลปะในรัชกาลที่สาม
อ๋อครับผม
เรียกว่าเป็นปางเปิดโลก
อ๋อที่ที่ชูครับผมครับครับผม
ที่ที่หงายมือหรือคว่ำมือเนี่ย
ครับผมครับ
ก็มีว่าเปิดให้เห็นนรก
อ๋อครับผม
เห็นสวรรค์
ครับ
ให้คนทั้ง สามโลกเห็นกัน
ครับผม
นะเกี่ยวกับวันเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ครับผมครับ
มันก็สอดรับกับที่ว่าเรามีภาพเขียนเรื่องอบายภูมิ
ครับผม ใช่
อยู่ที่ข้างบนนะได้เห็นนรกเห็นสวรรค์อันนี้ก็เป็นเรื่องที่
ครับ
รับกันมีจารึกจารึกบอกอธิบายเรื่อง เปรตคาถานิรยคาถาไว้ด้วยตามเสา
ครับ อันอันนี้อันนี้ในสมัยรัชกาลที่สามเหรอครับครับผมครับ
จ้ารัชกาลที่สามโปรดให้จารึกเรื่องราวบอกไว้ นะและภายในก็มีจารึกประวัติการสร้าง วัด
ครับผม
การซ่อมปฏิสังขรณ์ แล้วก็สิ่งสำคัญในศาลาการประเรียนแห่งนี้ นอกจากสถาปัตยกรรมที่สวยสดงดงามแล้วเนี่ย ยังมีเครื่องประดับ
ครับ
อ่าเรียกว่ามีกรอบกระจก
ครับผมกรอบกระจกครับ
เหนือบานหน้าต่างที่ติดที่เสาอ่าก็เรียกว่าเป็นลายไม้จำหลัก
ครับ ครับผม
ลายดอกพุตานมีความสวยสดงดงามมาก
ครับผม สวยมากครับ
ดูเหมือนกับเป็นรูปวิมานหรือปราสาทนะปราสาทสามยอดซึ่งคล้ายๆกับพระนามรัชกาลที่สามว่าพระองค์เจ้าทัพนะพระองค์เจ้าชายทัพ
ครับอ๋อครับครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ใส่กระจกกระจกเนี่ย จะสังเกตว่าจะมีสองแบบ แบบหนึ่งก็จะมีภาพเขียนที่อยู่ที่พระอุโบสถที่พระวิหาร
ใช่ครับที่บนครับครับ
อีก ส่วนหนึ่งอีกแบบหนึ่งเนี่ยจะเป็นกระจกเงา
ครับผม
กระจกเงาซึ่ง ฉาบประหลอดด้านหลัง
ครับผม
อันนี้ก็บางคนถามว่าเอ๊ะทำไม ไม่เขียนภาพ เข้าใจว่า สมัยนู้นน่ะต้องการ แสงสว่าง
แสงแสง
อาจจะใช้เป็นรีเฟก
ครับผม
เวลาโบราณเนี่ยเขาจะจุดตะเกียง
ครับ
จุดตะเกียงแล้วก็ชักลอกไป
ครับ
ตะเกียงโบราณเนี่ยก็ยังอยู่มาถึงปัจจุบัน
ครับ
เราก็นำมาซ่อมแล้วก็ดัดแปลงเป็นเอาหลอดไฟฟ้าใส่เข้าไป
ครับผมอ๋อครับครับ
แต่ว่าตัวโป๊ะเดิมเนี่ยที่เห็นเป็นป่องกลมๆเป็นกระป๋องอยู่ข้างล่างเนี่ย
ครับ ครับครับ
เป็นที่ใส่น้ำมัน
อ๋อครับผม
แล้วก็ยังมีไส้อยู่มีที่ขันขึ้นไป
ครับผมครับผม
สามารถจะจุดสมัยก่อนนี้จุดแล้วก็ชักลอกขึ้นไป
อ๋อครับผม
ก็จะได้แสงสว่าง จะมีสอง สองแบบเออมีสองแบบสามแบบนะเป็นโคมเดียวหรือมีโคมแบบสาม
ครับ
ชุดสาม สามโคมหรือชุดสี่โคม
ครับผม ครับผม
อันนี้เป็นโคมโบราณดั้งเดิม
ครับ
น่าจะมาจากต่างประเทศ
โอ้ครับครับ
อ่าเป็นหล่อโลหะแล้วก็มีแก้วต่างๆเนี่ย
จากยุโรปนะครับครับ
จากยุโรปนะ แหล่งที่มานี่ก็ น่าสนใจแต่ว่า ส่วนหนึ่งชำรุดเรานำมาซ่อมแซม
ครับผมครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยเป็นโคมเขาเรียกโคมดัด โคมดัดเนี่ยคงน่าจะเข้ามาตั้งแต่ต้นกรุงหรืออาจจะมาถึงสมัยอยุธยาปลายๆ
อ๋อครับ ครับ ครับ
นะ อันนี้ก็จะเป็นชุดคล้ายๆว่าเป็นชุด ตะเกียงเหมือนกัน
ครับผมครับ
จะเป็นคล้ายๆว่าโคมสายมีสายโซ่ห้อยระยะออกมาแล้วก็
ครับ ครับผม
มีตะเกียงมีโป๊ะตะเกียงอาจจะเป็นแก้วหรือว่าเป็น โลหะ
ครับ
อันนี้ก็มีจุดตะเกียงแต่ว่าส่วนที่เป็นไอตัวตะเกียงที่เป็นนั่นหายเราก็นำมาปฏิสังขรณ์โคมแบบเนี้ยเห็นที่ท้องพระโรงวังหน้าในรูปเก่า
ครับ อ๋อ อ๋อรุ่นเดียวกันครับผมครับครับ
จะรุ่นเดียวกันยุคสมัยเดียวกันแต่ใหม่ใกล้เคียงกัน อันนี้เราก็เลยนำมาซ่อมแล้วก็ทำไว้ให้ดู
ครับผม ครับ
ที่เรารู้ว่ามาจากดัตช์เพราะว่า มีนักวิชาการชาวดัตช์ภัณฑารักษ์ชาวดัตช์เนี่ย
ครับผม
ชื่อบิลาเฟล
อ๋อครับผม
เคยมาสำรวจแล้วก็ขึ้นทะเบียนไว้ว่ามีของสองชิ้นที่วัดพระเชตุพนหรือที่วัดโพเนี่ย
อ๋อครับผมครับครับ
เป็นของที่มาจากบ้านเขา
ครับผมครับ
คือหนึ่งเป็นโคมไฟ
ครับ
คู่หนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นตู้ ตู้แดงอยู่ที่ตำหนักวาสุกรี
โอ้ครับ ครับผม
อันนี้ก็เป็นคนดัตมาสำรวจ
ครับ ท่านท่านครับผมแล้ว บริเวณกำแพงนี่มีจิตรกรรมฝาผนังไหมครับผม
กำแพงนี่พยายามค้นหลักฐานอยู่
ครับผม
ไม่พบว่ามีการเขียนภาพ
ครับ
อาจจะตั้งใจเขียนก็ได้แต่ว่ายังไม่ทันเขียน
ครับครับ
สิ้นราชการไปก่อน
แต่บนบานบานหน้าต่างมี
บานหน้าต่างเป็นเขาเรียกว่าทวารบาล
ครับ
ทวารบาลเนี่ย น่าจะถึงรัชกาลที่หนึ่ง
โอ้ครับครับ
รัชกาลที่หนึ่งเพราะว่าเขียนลายเส้นต่างๆเนี่ย
งดงามมากครับผม
นัก เรียกว่าผู้ที่ครูบาอาจารย์ทางด้านศิลปะด้านจิตรกรรมเนี่ย
ครับ ครับ
มาดูหลายๆท่านบอกน่าจะถึงรัชกาลที่หนึ่ง
ครับ
รอสามอาจจะมีการซ่อมแซมนิดหน่อย แล้วก็ที่สังเกตคือว่า มองเผินๆรวมๆเนี่ยเหมือนว่า จะเหมือนกันแต่ดูโดยละเอียดดูดีเทลต่างๆลวดลายเสื้อผ้า
ครับ แต่ละบานครับผมครับครับ
กางเกงผ้านุ่ง
ครับครับ
เสื้อที่ใส่เนี่ยลายไม่เหมือนกันเลย
ต่างกันครับ ครับผม
แม้แต่บัลลังก์แท่นต่างๆนี่ก็คนละแบบเลยนะจะมีแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆอันนี้ก็
ครับผม ครับผม
เรียกว่า ช่างแต่ละคนต้องการให้ไม่ซ้ำแบบ
ครับ มีเอกลักษณ์ใช่ใช่
ไม่ซ้ำแบบ แล้วสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือธรรมาสน์บุษบก
ธรรมาสน์ธรรมาสน์บุษบกครับผมครับ
นะ ธรรมาสน์บุษบกเนี่ย ก็มีการมา วิเคราะห์ศึกษากัน หลายๆคนเนี่ย
ครับ
ก็บอกว่าน่าจะเป็นต้นรัตนโกสินทร์
โอ้ครับ
หรือว่าถ้าไม่เก่ามากก็อาจจะไปเรียกว่า ปลายอยุธยาหรือหรือ
ครับด้วยซ้ำไปครับ
ต้นรัตนโกสินทร์แต่ว่ามีความงดงามมาก
งดงามมากครับผม
นะ แล้วก็เราก็พยายามซ่อมปฏิสังขรณ์ขึ้นมา แล้วก็มี กระจกเกียบซึ่งเป็นกระจกโบราณซึ่งปิดอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ยังเป็นของดั้งเดิมมีการซ่อมแซมนะ
ครับ
แล้วก็ สิ่งต่างๆเหล่านี้เคยมีครุฑมีเทวดา
ครับที่ท่านจะมา
ที่ฐาน
ครับผมครับ
เราไปปั้นปั้นต้นแบบแล้วกำลังจะหล่อ
ครับผม ครับ ครับผมครับ
หล่อเข้ามาใส่ในรูปเก่าที่ถ่ายไว้สมัยก่อนเนี่ยมีชั้นบนเป็นเทวดา
ครับผม ครับ
ยี่สิบสี่องค์
โอ้ครับ
แล้วก็ชั้นล่างเป็นครุฑเป็น
ครับ
พญาครุฑพนมพนมมือ
ครับผมครับ
อีกยี่สิบสี่นะเราก็พยายามจะซ่อมแซมแล้วก็มีการจัดแสงไฟ การซ่อมครั้งนี้เรียกว่าปฏิสังขรณ์ใหญ่ เราเปลี่ยนเครื่องบนที่ชำรุดเนี่ย ไม่ได้ซ่อมมานาน
ครับ
ไม้ผุมาก แล้วก็ช่อฟ้าใบละกา เขาก็ทำปูนซีเมนต์ไว้ก่อนหน้านี้เพราะว่าไม่มีเงินสมัยก่อนวัดยากจน
ครับผมครับ ครับผมครับ
ก็เลยเอาซีเมนต์มาหล่อแต่ว่าซีเมนต์เนี่ยมีน้ำหนักมากทำให้อาคารเนี่ยทรุด
ครับ โอ้
เราก็เลยเปลี่ยนเป็นไม้สักกลับเหมือนเดิม
อ๋อไม้สักไม้สัก
แล้วก็มีราคาสูงหน่อยแต่ว่าเพื่อรักษางานโบราณ
ครับ ครับผม
มีการซ่อมแซมหน้าบันเปลี่ยนวิมานใหม่
ครับ
แล้วก็ ทำช่อฟ้าใบละกาใหม่
ครับ
นะอันนี้เราก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนสีกระเบื้อง
ครับ ครับผม
รัชกาลที่สามบอกว่าหลังคากระเบื้องเนี่ยเป็นสีเขียว
ครับ
นะก่อนหน้านี้อาจจะเป็นสีแดงๆ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนให้เหมือนกับจารึกรัชกาลที่สาม
อันนี้อันนี้หมายถึงหมายถึงหลังคาหลังคา
หลังคาสีกระเบื้องหลังคา แล้วเสาเดิมเนี่ยเราก็พอกเมื่อก่อนนี้เขาเทคอนกรีต เล็กหน่อยแล้วเราก็มาพอกให้เหมือนเดิม
ครับ อ๋อครับผมครับ
แต่มีอยู่สี่ต้นหัวท้ายที่เขาเป็นของเดิม
ครับ
เราสกัดเข้าไปเพื่อฉาบ
ครับผม
เจอเสาไม้
โอ้ครับครับ
เสาไม้แปดเหลี่ยมอยู่ข้างใน
ครับครับ
นะแสดงว่าโบราณเนี่ยเอาไม้มาเป็นแกน
ครับ ครับ
แล้วก็ก่ออิฐหุ้มไว้นะเพื่อ
ครับ แล้วแล้วพื้นล่ะครับท่านครับพื้น
พื้นเราก็ขุดสำรวจนะ
ครับ
เดิมเนี่ยเป็นหินเขียว
ครับ
แล้วเขามาปูหินอ่อน
ครับ
หินอ่อนสระบุรี เราก็เนื่องจากพื้นมันเอียง แล้วก็มีรอยทรุด
ครับ ครับผม
เราก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นหินอ่อนอิตาลี
ครับ
ไว้คาราล่า
ครับผม
แล้วก็มีการขุดสำรวจเจอ
ครับผม
ตรงกลางตรงหน้าพระประธานมีช่อง เล็กๆเหมือนกับมีการฝังลูกนิมิตลูกกลางลูกเอกไว้สมัยเก่านะแต่ก็ขุดออกไป
โอ้ ครับครับ ครับผมครับ อืม
เนื่องจากมีการย้าย
ครับ
พิทัตสีมาไปอยู่ที่พระอุโบสถ
ครับผมครับ
นะอันนี้ก็ทำให้เห็นร่องรอยประวัติศาสตร์จากการขุดค้นทางโบราณคดี
ครับ
นี่ก็เห็นว่าอันเนี้ยเป็นพระอุโบสถเก่า
ครับ ก็ถือว่าเอ่อเรียกได้ว่าเป็นเป็นอาคารที่เก่าแก่
นะ เก่าแก่
มากๆครับผม
เป็นหลังแรก แล้วจุดที่สำคัญอันเนี้ยที่ว่าน่ามหัศจรรย์นี่คือว่าแนวของอาคารเนี่ยตรงกับพระปรางวัดอรุณ
โอ้ครับผมครับผม
พอดีเลย ถ้าเราไปยืนตรงด้านหน้าศาลาการเปรียญ
ครับ ครับ
หันหลังหันหน้าไปทางแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับจะเห็นจะเห็น
จะเห็นพระปรางวัดอรุณ
ครับครับผม
หันหลังกลับมา
ก็จะ
มองจากข้างนอกออกมาจะเห็นพระประธานผ่านบุษบก
ครับ
จะสัดส่วนพอดีเหมือนกับพระประธานเนี่ย
ครับผมครับ
ประทับ นั่งอยู่บนบุษบก
โอ้โอ้
อ่าอันนี้เป็นความสวยงาม
สวยงาม สวยงามมาก
เราก็เลยถือว่าเป็น unseen
ครับผม
unseen วัดโพเป็นหนึ่งในเก้าสิ่งมหัศจรรย์ซึ่งเป็นความจงใจ
ครับผม ครับผม
ของช่างโบราณ
ให้ให้
ให้มองเห็นมุมมองที่สุดยอดมาก
ครับ ครับ ครับผม
เหมือนกับเวลาเราไป เขาพระวิหารใช่ไหม
ครับผมครับมองทะลุไป
บางทีจะมีช่วงที่พระอาทิตย์
ครับผม
โคจรในบางเดือนเนี่ยเห็นลอดทะลุช่องประตูทุกช่องอ่าอันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับผมใช่ใช่ แต่อันนี้เห็นได้ทุกวัน
เห็นทุกวันเห็นทุกวันต้องยืนให้ตรงตำแหน่ง
<laughs> ครับ ครับท่านครับแล้วกรณี กรณีที่ เราเอางานของ เซอร์อนิชคาพัวร์มา ที่ศาลาการประเรียนเนี่ยนะฮะอยากจะขอความกรุณาให้ท่านเล่าสักนิดหนึ่งว่า เอ่อเดิมท่านหนักใจแค่ไหนยังไงครับผม
ตอนแรกที่อาจารย์ อภินันท์ติดต่อมาแล้วหรือคุณถามนะก็มีโครงการว่าจะ
ครับ
ทำอันเนี้ย ได้แจ้งไว้เป็นปีแล้วตอนนั้นกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์
ครับ ครับผมครับ
ยังคาดการณ์ว่าน่าจะเสร็จทันงาน
ครับ
ก็เลยบอกให้ยินดีอนุญาต
ครับผม
ตอนที่อนุญาตไปนะพูดด้วยวาจานะ ไม่นึกว่างานชิ้นนี้จะใหญ่ใหญ่โตขนาดนี้คิดว่าคงเป็นชิ้นเล็กๆ
<laughs> จะใหญ่ ครับผม ครับผมครับ
แต่ที่มาคุยตอนแรกนะเหมือนศิลปินต้องการจะทำเป็นรูปกลมๆแบนๆ
ใช่ใช่ครับ
ตั้งแนว
ครับ
ขวางบังพระประธาน
ครับ ใช่
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะ
ไม่สวยครับ
บังพระประธานไปเราก็เกรงว่าจะไม่สวย
ครับครับ
อ่าเขาก็กลับไปคิดใหม่
ครับ
ออกแบบมาใหม่บอกว่าไม่ขวางแล้วจะหันตามยาวตามแนวขนาดเอ่อยามยาวของศาลา
ครับ อาคารครับ
เอาก็ถ้าไม่บังก็ยินดีอนุญาต
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอมาเห็นของจริงก็ตกใจ
<laughs> ตกใจ
ซึ่งถ้าอาจารย์ทำหนังสือแจ้งไปทางกรมศิลป์กรมศิลป์ก็วิตก
ครับ
บอกว่ามีน้ำหนักมาก
ครับ
ถึงห้าตัน
ครับ
อันนี้ก็เลยต้องเสริมโครงเหล็กโครงสร้าง
ครับ ครับ
เพื่อว่ากันความทรุดโทรมนะ
ครับ
แล้วก็ศาลาหลังนี้ก็ มีขนาดใหญ่ซึ่งมีน้ำหนักมาก
ครับครับ
อันนี้เราก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันแต่ว่าเมื่ออาจารย์ได้ปรึกษาทางผู้จัดทำแล้วอาจจะลดหาวิธีลดน้ำหนัก
ครับ เราลดน้ำหนักลงมาเหลือสามตันสามตันครึ่งครับผมครับ
ต่างแต่ก็ก็ เพื่อความปลอดภัยก็ดีขึ้นนะก็เพื่อความสบายใจของหลายๆฝ่าย
ครับผมครับ ครับผมครับ
แต่ระหว่างขนส่งนี่ก็น้ำหนักมาก
ครับ
ทำมาพื้นทรุดเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรมากเพราะเราก็พอยังพอแก้ไข
ครับครับ แล้วแล้วเรื่องของที่ปรับอากาศนะครับนะครับ
ปรับอากาศก็คุยกันอยู่หลายรอบนะ
ครับ
แต่แรกทางผู้จัดอยากจะติดถวายเลย ก็บอกเอ๊ะติดไปนี่ เราจะไม่มี
<laughs> ครับ
ทางจ่ายค่าแอร์
ครับ
เพราะว่าติดไม่เท่าไหร่ละแต่ว่าจ่ายค่าไฟต้องจ่ายตลอดไป
ครับ ใช่ใช่ครับ
ไอ้ค่าติดตั้งในจ่ายครั้งเดียวจบ
ครับผม
อันนี้ก็ที่นี่ก็จะมีคนมาใช้งาน
ครับ
มาฟังเทศน์ฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมอยู่เรื่อยๆ
ครับผม
บางที คนเยอะๆก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคนน้อยๆเปิดแอร์ทั้งวัน
ใช่ครับผม
ก็ไม่ไหว
ครับผมครับ
แล้วก็อาคารเนี่ยมีความสูงมีขนาดกว้าง
ครับผมครับ
เปิดแอร์ครั้งหนึ่งก็ใช้เงินไม่ใช่น้อย
ใช่ใช่
อันนี้ก็ทางวัดก็มีภาระเรื่องค่าไฟอะไรต่างๆสูงมากค่าใช้จ่ายสูงมาก
ครับผม
แล้วก็ยิ่งเจอโควิดด้วยนี่
ใช่ใช่ครับผม
รายได้ที่ได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่
ครับ
หายไปแทบจะเป็นศูนย์เลย
ใช่ครับผม
นะจากที่มีนักท่องเที่ยววันหนึ่งเจ็ดแปดพันคน
ครับ ครับผม
ตอนนี้เหลือหลักสิบ
ครับ
สิบคนยี่สิบคน
ครับผม
เรียกว่าไม่ถึงร้อยมาเป็นเป็นหลายเดือนแล้ว
ครับผมครับ
นี่ก็เป็นภาระหนักกับทางวัด
ครับผม
นี่ก็น่าเป็นห่วง
ครับ
แต่ว่า วัดโพก็พยายามไม่ปิด
ครับผม
มีคนมาเรื่อยๆมีคนสนใจมาดูทุกวัน
ใช่ครับ ครับ ครับครับ
แต่ว่ามากบ้างน้อยบ้าง
ครับ
แต่เนื่องจากคณะผู้จัดกำหนด ว่าไม่เข้าทีละมากๆเรียกว่าจำกัดจำนวนผู้เข้าชมเพื่อไม่ให้แออัด
ครับผมครับ ครับ ครับผมครับ
ก็เป็นมาตรการที่ที่ดี
ครับ ครับผมครับ
นะเพราะว่าในนี้นี่เราต้องการความปลอดภัยสูง
ครับผม
นะก็เป็นสิ่งที่ทางคณะผู้จัดทำเป็นห่วง
ครับ ส่วนส่วนตัวชิ้นงานเองนะครับผมท่าน มีมีความสูงใหญ่ แต่พอเราดูแลเรื่องของความลดน้ำหนักความพอเพียงตรงนี้แล้วเนี่ย ผลที่ออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันดูจะเหมาะเจาะลงตัวไปหมดเลย แต่ว่าสิ่งที่คน มีปริศนาเหมือนกับปริศนาธรรมเนี่ยนะถามว่า ความหมายคืออะไร แล้วที่สำคัญก็คือว่าเอาเข้ามาได้อย่างไร คนจะ แปลกใจมากว่าสามารถเอาเข้ามาได้อย่างไร
อันนี้ก็ คนหลายคนเข้ามาดู พระในวัดระหว่างติดตั้งท่านก็มาดูเอ๊ะเมื่อไหร่จะเสร็จรอว่าเสร็จเมื่อไหร่จะมาดู
ครับ ครับ ครับ
บอกเนี่ยเสร็จแล้ว ก็บอกเอาเนี่ยเราเสร็จแล้วเหรอ
<laughs> ครับ
คือบอกว่าเป็นศิลปินศิลปะเนี่ยต้องใช้ จินตนาการหน่อย
ครับผมครับ
เหมือนกับเรียกว่าเป็นอะไรแอบสแตรกนะเป็นนามธรรมต้องตีความเป็นปริศนาธรรม
ครับผมครับผม ครับผม ใช่ครับ
ต้องใช้การจินตจินตนาการหน่อย
ครับครับ
นี่ก็ การที่นำมาต่อเป็นชิ้นเนี่ยทางผู้ออกแบบก็แยกเป็นชิ้นๆนำมาประกอบกัน
ครับผมครับ ครับผมครับ
ไม่งั้นก็ขนลงเรือมาไม่ได้
ใช่มาจาก
ปรากฏว่าตอนจะลงเรือมาแล้วจะเอาเข้ามาในนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าศุลกากรไม่อนุญาต ทางวัดต้องทำหนังสือรับรองไป
<laughs> ครับครับผม
ว่าเขาถึงยอมให้ออกมาได้
ครับผม
เรียกว่าอุปสรรคเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ศิลปินที่ออกแบบก็มาไม่ได้
ครับ
กลัวติดโควิด
ครับมีแต่ผู้ช่วยมาครับผม
ก็ต้อง ต้องมีทีมติดตั้งมา
ครับผมครับ
ก็ต้องมากักตัวอีก
ครับผมสิบสี่วันครับ
สิบสี่วันกว่าจะติดตั้งได้
ครับผม
แต่ทำไมเห็นการทำงานของฝรั่งที่เป็นทีมงานโอ้งานเขามาตรฐานมาก
ครับ ครับเป๊ะๆเลยครับ
มีมีอุปกรณ์ safety เยอะแยะมากแล้วก็ติดตั้งเรียกว่าความปลอดภัยสูง
ครับ
นะก็เห็นแล้วก็เอองานระดับโลกเนี่ยเขาเขามีระบบที่ดี
ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็การติดตั้งการประกอบอะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่าต้องการความ
ครับ
ชัดเจนแน่นอน
ครับ
อันนี้ก็ ทำให้ งานชิ้นนี้ น่าสนใจ
ครับผม
หลายคนที่มีความสนใจทางศิลปะ
ครับ
ญาติโยมที่คุ้นเคยกับอาตมา
ครับ
บางคนนี่เป็น เรียกว่า คนที่มีฐานะหรือว่าชอบทั้งศิลปะ
ครับ
ใจรักศิลปะเนี่ยเขาบอกเขาติดตามอยู่บางคนมาถึงสองเที่ยว
ครับผม ครับผม
กว่าจะได้เข้าดู
<laughs>
มาครั้งแรกบอกปิด มาครั้งหลังก็มาเย็นไปหน่อยเกินห้าโมงต้องโทรมาหาอาตมาบอกท่าน
ครับผม
ช่วยขอเปิดให้เป็นพิเศษหน่อยเถอะมาสองเที่ยวแล้ว
ครับผม ครับผม
ก็เลยขอร้องรปภเปิดให้ดูหน่อย
ครับผม ครับผม
เขาบอกโอ้เนี่ยเขาอยากเห็นมานาน
ครับผม
แล้วก็ เขาบอกว่าสี ที่ใช้เนี่ย
ครับผม
สอดรับกับฝ้าเพดาน
ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งเป็นความตั้งใจของผู้ออกแบบ
ใช่ใช่เลยครับใช่เลย
สีเพดานเนี่ยเราจะมีสีแดงแดงชาติแดงชาติแล้วก็มีดาลาลาดายดาวเพดาน
สีแดงชาติครับผม ครับครับ
ลายดาวเพดานเนี่ย ตอนก่อนหน้าที่จะซ่อมเนี่ยไม่มีมีแต่สีแดง
โอ้ครับผมครับ
แดงแบบเลือดหมูเข้มๆแล้วก็ดูว่ามืด
ครับผม
แต่ว่าอ่านในในจารึกวัดโพในสำเนา
เออ ครับ ครับ
ปฏิสังขรณ์เนี่ยเขาบอกว่ามีลาย
โอ้มีลาย
ลายดาวเพดาน
ครับ
เราก็เลยพยายามนั่นออกมาตอนที่ก่อนซ่อมเนี่ยตอนซ่อมลอกสีเก่าออก
ครับ
มีร่องรอย
อ๋อครับผม
เจอร่องรอยอยู่ที่ตรงไม้ขูดชั้นสีไปลึกๆเนี่ย
ครับผม เห็นรอยครับ
ก็ไปเห็นรอยของ ตัวดาว
ครับ
ทัดเพดานเราก็เลยนำเอามา ออกแบบแล้วก็บวกกับ ลายของพระอุโบสถมั่ง
ครับ
ของที่พระวิหารมั่งนะก็ผสมออกมาเป็นก็เรียกว่าเป็นลายดอกพุตาน
ครับผมครับ
ดอกพุตานก็เป็นไม้มงคลประจำวัดโพ
ครับ
เรียกว่าลายพุตานก้านแย่งนะอันนี้ก็เป็นงานที่มีความสวยสดงดงามเมื่อ ใส่เข้าไปแล้วเนี่ย
ครับผมสวยมาก
ก็ทำให้สว่างขึ้น
ครับผมใช่ใช่ครับ
นะเรียกว่ามีดาวเพดานครบถ้วนบริบูรณ์
ครับ ครับผม
การไปสังขรณ์ครั้งนี้ ใช้งบถึง เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านบาท
ครับครับ
เพื่อทำกลับมาตามที่รัชกาลที่สามเคยทำเอาไว้เราก็พยายามทำให้ใกล้เคียงที่สุดแล้วก็มีโครงการว่า
ครับผม ครับผมครับ ครับ
ต่อไปเนี่ยเมื่อ บ้านเมืองฟื้นตัวการท่องเที่ยวกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมเนี่ย
ครับ
เราก็จะ เปิดให้คนเข้าชม
ครับผม
อาจจะเปิดกลางคืนด้วยก็ได้
ครับครับ
แต่ว่าน่าเสียดายว่างานของอาจารย์นี่ หมด
ต้องส่งกลับ
หมดเวลาหมดกำหนดนะ
ครับ ครับผมครับผม
ครบกำหนดภายในสิ้นเดือนมกรา
ใช่ครับผม
อันนี้ก็ทำให้ต้องเจ้าของชิ้นงานก็
ครับผม
เอากลับคืน
ครับ
นี้ทางวัดก็ยังจะเปิดให้คนมาชมอยู่ได้ตลอด
ครับ
มาดูอันซีน
ครับผมครับ
ที่ว่าเห็นพระประธานนั่งในบุษบก
ใช่ใช่ครับผม
เห็นพระปางวัดอรุณ แล้วตอนนี้ทางวัดก็ กำลังทำท่าเรือตลาดท่าน้ำซึ่งเป็นของเดิม
ครับผมครับครับผม ครับ
หรือฟื้นขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ครั้ง วัดโพธารามสมัย
โอ้ครับผมครับ
สมัย อยุธยาธนบุรี
ครับ ครับ
วัดเนี่ยติดแม่น้ำ
ครับ
แล้วก็มีที่ธรณีสงฆ์อยู่
ครับ
ตอนนี้เราก็ ฟื้นท่าเรือขึ้นมาแล้วก็จะทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ยังไม่เสร็จนะกำลังทำศาลาพักนะแล้วก็
ครับผม ครับ
มีผู้ สนใจเนี่ยมาถ่ายรูปพระปางวัดอรุณทุกวันเลย
ครับผม ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นมุมมองใหม่
ใช่
เป็น viewpoint จุดชมวิวใหม่
ดีครับ เชื่อมโยงครับผมครับ
ของเมืองกรุงนะ อันนี้ก็ อยากให้ท่านทั้งหลายที่สนใจเนี่ยรีบมาดู
ครับ ครับผมครับ
เพราะเหลือเวลาอีกสิบไม่ถึงสิบวันแล้ว
ไม่ถึงสิบวันครับผมครับ
นะเพราะว่างานชิ้นเนี้ย เห็นมีหลายคนหลายท่านมาบอกว่า งานของ
อนิชกาปัวครับ
อนิคาปัวเนี่ย เป็นชิ้นเอก
ใช่ครับผม
ในปีนี้ ในประเทศไทยเลย
ครับผมครับครับผมครับผม
นะมีมูลค่าหลายสิบล้าน
ครับผม
นะถ้าไม่ได้ดูเนี่ยพลาดโอกาสชิ้นนี้แล้วก็
ครับผม
อีกนาน
<laughs> ครับผมครับ
นะ นั้นก็ น่าสนใจแล้วสีที่เขาใช้เนี่ย
ครับ
อ่าก็เรียกว่าเป็นสีเรียกว่าแดงแดงชะเอมหรือไง
ครับแดงเข้มแดง
แดงอ่าเขาบอกว่าเป็นเป็นสีที่
แดง แดงเข้มเลย
มองมองดูเนี่ย เป็นแว็กนะแต่ว่าเรามองเหมือนเป็นจาระบี
ครับ
คล้ายๆเป็นจาระบี
เพราะว่าเขาเขาผสมน้ำมันเข้าไปด้วยมันจะเกิดความมันวาวครับผม
อ๋อ อ่าบางคนมองเอ๊ะ คุขะคุขะนะ
<laughs>
แล้วดูแลรักษายากมากต้องเปิดแอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับผมครับผม
ค่าใช้จ่ายสูงมาก
ครับผม
ซึ่งทางผู้จัดนี่ยอมลงทุน
ครับผมครับ
นะ เช่าแอร์มาติดตั้งให้
<laughs>
เรียกว่าติดจนหนาวเลย
จด
เพราะว่าถ้าอุณหภูมิไม่ได้
ครับผม มันจะเหลวมันจะละลายครับผม
ขี้ผึ้งจะไหล นี่ต้องมาคอยซ่อมอยู่เรื่อยๆ
ซึ่งเราเราต้องคำนึงเป็นพิเศษซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมองผิวเผินนึกว่า ตัว ขี้ผึ้งเนี่ยอยู่อยู่ติดกับ ตัวหินอ่อนแต่จริงๆไม่ใช่ครับเราเรามีตัว
จ้ะ มีแผ่นพลาสติก
พลาสติกรองรองรับ
หนาๆรองไว้
ครับผมครับ
อันนี้ก็ทำให้
ครับ
ป้องกันได้ชั้นหนึ่ง
ครับ ครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้ความกรุณาให้องค์ความรู้เป็นอย่างดียิ่งแล้วก็ขอขอบพระคุณท่านที่ให้ ความเมตตาอนุเคราะห์ ในการจัดงาน Bangkok Art Biennale มาโดยตลอดตั้งแต่ คราวก่อนที่เราเริ่มต้นนะครับ จนจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ เป็นเป็นสัญญาณที่ดีให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานศิลปะ ของศิลปินที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เมื่อเขาสร้างสรรค์ผลงานแล้วเนี่ยเขาคำนึงและเคารพพื้นที่ ในที่ที่เขาแสดงอย่างเช่นที่นี่เนี่ยเขาตั้งใจที่จะมาทำงานให้เกิดปฏิสัมพันธ์และมีการ สื่อสารนะครับมีการ พูดง่ายๆว่ามีการให้สัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมีชีวิตชีวาขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นทำให้ งานงานช่างงานครูช่าง ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้เนี่ยมีความหมายและความงดงามยิ่งขึ้นในเวลาเดียวกันเนี่ย งานของบรมครูเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้งานศิลปะร่วมสมัยเนี่ยมีคุณค่าเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอโมทนาครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตาม BAB Talk ของ Bangkok Art Biennale คอยติดตามคราวต่อไปนะครับขอบพระคุณครับ
เจริญพร